สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อุกาสมะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
สาธุ สาธุ
ทะเย
โอ้ยผู้อีตีนเตียตามตามบอนโกงที่พอเนิ่นบอนตามเครื่องครูคนเยิงนะชนังอาจารย์พงระบอระเบงคนเยิงโอ้ยตีเลยผู้ตีพอโอ้ยเลยเต้า
Three thirty thirty.
បាយស្រីបងតែអន
គួយទៅគួយទៅគួយលឺគួយលឺសួរ
អត់
អុចធូបអុចទៀនឲ្យគ្រប់យ៉ាងខនោះផងអុចបាយស្រីចែកផង นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะข้าพเจ้าขอกล่าวประกาศอัญเชิญไทยเทวราชสุราฤทธิ์อันสิงสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องช่องชั้นสักคาลัยเยสันตาสันตกิตาเทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตเทเวศอันเรืองฤทธิ์มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในเป็นเจ้าเวรวิรัตเป็นสัตบุรุษ ติดสารณะสารนามีพระรัตนตรัยอันประเสริฐสุดเป็นเครื่อง เป็นสารณะเครื่องกำจัดภัยไกลวัฏววิบัติเหตุภูมิมาจะสถิตในทิพพิมานนิเวศ ภูมิมณฑลและเบื้องบนเวหานภากาศเอตโลกันตวเตรวาทุกทั่วทุกแห่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นคุณคณะขานัพ นับยาวตาสัพพกาลังผู้มีหทัยอันชุ่มชื่นคิดขวนขวายในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาลเอเตยันตุเทวาขอเชิญเทพ ทั่วทุกทิศสถานดังกล่าวจงพร้อมกันเสด็จนิราชมาสโมสรสันนิบาตณโรงพิธีนี้ วารคณะกเม มะเยเมรุราชาวสันโต อันหนึ่งข้าพเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญเทพผู้ทรงฤทธิ์มหิศรมเหสะอันสถิตณ ทิพสำนักกนกรัฐทิพพิมานมาศเหนือยอดเขาสุเมรุมาศบรมพิมาน สันโตสันโตผู้มีบวรสันดานอันสงบสงัดระงับบาปดำรงเทวานุภาพด้วยบุญญาอภินิหารขอเชิญมาสู่มงคลสถานมหาสมาคม มุนิวรวจนังโสตุมะขังเพื่อสดับ ธรรมอันอุดมด้วยสุนทรวาทีแห่ง สมเด็จพระจอมมุนี โลกเชษฐ์เสตุงอันเป็นธรรมวาทีมีเหตุผลประกอบสัพเพสุจักวาเลสุยักขาเทวา จะพระมุโนขอไทยเทเวศทั่วเทศขอบสากลจักรวาลทั้งอินพรหมยมกาลยะสาธิราชจงมาร่วมสันนิบาตรับส่วนบุญ ยังอมเหหิกตังปุญญังกุศลใดที่ขำจุนชำระจิตให้สำเร็จไตรพิษสมบัติเป็นที่พึ่งแก่ฝูงสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้า ข้าพเจ้าพร้อมด้วยทายกทายิการ่วมใจกันบำเพ็ญเป็นอเนกชั้น เพื่อสุประโยชน์สัพพะ สัพเพตังอนุโมทิตวาขอเทพเจ้าจงปราโมทช่วยอนุโมทนาสมัคคาสาสรเนรตาด้วยความเลื่อมใสในพระศาสนาพร้อมเพรียงกันปมาทระหิตาโหตุจงขอจงดำรงมั่นอยู่ในความไม่ประมาท อันในจะ รักษาพระพุทธศาสนาโดยวิเศษวุฒิภวตุสัพพทาอันหนึ่งขออำนาจ สัพพไทยเทเทเวศจงช่วยบันดาลบันดลให้เกิดประโยชน์โสติผลความพิพัฒน์วัฒนาวัฒนาแก่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติ ในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลศาสนามปิจโลกันตวาจะเทวารักขันตุสัพพทาและขอช่วยอภิบาลพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สบายคลายโศกเกษมสันด้วยอานุภาพเทวัน อารักขาสัตถิงโหตุสุขีสัพเพ ขอสรรพสัตว์ทั่วโลกเนาะทั้งน้อยใหญ่จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัวให้มี ความสุขสงบครบทั่วทุกคน ทั่วทุกคนพิธีกวนโภชนาอันเลิศรสที่เรียกว่าข้าวทิพย์หรืออเนก รสปายาตเพื่อความอังคาสแก่พระภิกษุสงฆ์ และจำนงและจำนงแจกจ่ายกันบริโภคเพื่อให้ดับระงับโรคในร่างกายจงช่วยกันขวนขวายประกอบพิธีการอย่างใหญ่โตมโหฬารตามแบบบทขอเชิญหมู่อมรแมนทั่วทั้งแดนทั้งหมดมาประชุมกันช่วย ช่วยกันประสาทความสุขเกษมสันอนามัยขอจงเทพไทยช่วยนำทิพโอสถเสริมใส่เสริมเพิ่มรสปายาต ให้ปรากฏรสชาติ ล้ำโอชา เกิดสวัสดีวัฒนาแก่ผู้บริโภคระงับภัยระงับโรคในร่างกายให้มีสุขมีสบายโดยทั่วกันอันหนึ่งขอเชิญเท วันผู้รักษาโลกธาตุทั้งสี่ คือ ท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์มาช่วยอำนวยช่วยอำรงพิธีกรรมให้สำเร็จกุศลผลกรรมตามมุ่งมั่นอันหนึ่งท้าว เชตราชมหาราชเรืองเดชประจำด้านทิศบูรพาพร้อมบริวารเหล่าคนทัพอันกล้าหาญมหิทธิอิทธิฤทธิ์ท้าววิรุฬหกอันสถิตด้านทักษิณ มีเทพยดาทั้งสิ้นเป็นยศบริวารด้วยเดชากล้าหาญอัน ลือฤทธิ์ท้าววิรุฬปะสถิตด้านประจิมทิศมีหมู่พญานาคอันเรืองฤทธิ์เป็นบริวารอีกทั้งท้าวโลกบาล กุเวราผู้ทรงมหิทธิอำนาจ อยู่ด้านอุดรมีหมวด อสูรนิกรเหล่ายักษาอันมีอิทธิฤทธิศักดาเป็นบริวารจัตตาโรเตมหาราชา ขออัญเชิญสี่เท้าโลกบาลจตุมหาราชาผู้มียศและอำนาจดังพรรณนาอนุรักขันตุจงตามรักษาปวงสัตว์บรรพบุรุษพุทธบริษัทผู้มาประกอบกุศลวัตรในครั้งนี้ให้ประสบความสวัสดีนิโรคนิราชโรคเจริญสุขนฤโศกนฤภัยขอเชิญเทพไทยทั่วทุกพระองค์จงตั้งจิตสดับพระสงฆ์เจริญพระพุทธปริศาธุยาเพื่อป้องกันอันตรายอุปัทวนานานาการบัดนี้ให้สั่นคล้องขึ้นสามทีปีภาพบุรีสาธุการรับเสด็จเทพยดา พันเตสังโฆข้าพเจ้าข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญที่ท่านสาธุชนเชื้อเชิญอาราธนาให้สวดพระคาถาพุทธปริตร เพื่อประสาทประสิทธิ์สุภมงคลในพิธีกุศลกวนข้าวทิพย์ตามประเพณีได้โปรดพร้อมเพรียงกันตั้งไมตรีแผ่เมตตาจิตอุทิศตนต่อคุณพระรัตนตรัยอันเป็นนิรักษ์ใส ปุญญเขตพร้อมทั้งอานุภาพภัยเทเวศทั่วสากลจักรวาล